แบบใดก็ได้แบบว่าเขารับอันในตัวน้องหั้นนะ
อื
อืม
ม
มีอยู่แต่ว่าย้านย้านเขาบ่อันรับในอันในสิ่งที่น้องเป็นบ่ได้หั้นนะ
อื
อ๋อ
ม
เพราะว่าน้องก็บ่ได้เป็นคนมีเนาะน้องเป็นคนบ่มี
โดย เป็นคนแบบว่า คนลำบากเนาะ
โดย
อืมคนบ่ทันได้มีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยคนลำบาก
อืมอายุได้ชะผู้บ่าวนี่มักบ่รุ่นเดียวกันบ่หรือว่ารุ่นอ้ายรุ่น
รุ่นอ้าย
อ๋อมักแบบนั้น
ชำข่อยได้บ่
ได้บ่ส่ำนี้
โดย
ห้าหกสิบนี่ได้อยู่บ่
โดยเอาเวียแบบว่าเอออายุส่ำนี้ค่ะ
อ๋อ
อันเขาดูแลน้องได้เนาะดูแลครอบครัวน้องได้
อื
อืม
ม
แล้วเพิ่นอยากได้น้องไปอยู่นำนี่เด้น้องสิไปได้บ่สมมุติว่าดูแลได้แต่ว่าอยากได้ทางน้องเดือนนี่เพิ่นไปอยู่นำไปเฮ็ดไปสร้างนำกันแนวนี้แต่ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
จำนวน
อ่ะนี่เด้พี่น้องเอ้ยน้องผู้สาวโสดเฮาก็ดีเนาะนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่
โดยสบายดี
เป็นผู้จบผู้งามเอาสบายดีน้องีล่ะ
สบายด
โดย
อืม
อืม
เป็นจังไดพี่น้องเนาะนี่แหละ อ่าคือแบบผู้สาวโสดหน้าใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะปัจจุบันนี้อายุจักปีแล้วเนาะ
แม่น ยังสุด
เอานะ
แม่น
สิบแปดแล้ว
โอ
แต่ยังบ่เต็ม้ปานใด
สิบแปด
อ๋อ
สิบแปดยังบ่เต็ม
โดย
18ยังบ่เต็มอืมเป็นลูกสาวกกบ่
อืม
แม่น
อ๋อลูกสาวกก
กกก็อยู่นี่ลาก็อยู่นี่
ลูกสาวกก ลูกสาวเดียวอีกบ่จักหรือว่าเพิ่นมี
มีพี่น้องบ่
มีพี่น้องจักคนน้องล่ะ
บ่มีบ่มีมีแต่เรา อันน้องสองคนมีแต่น้องชาย
อืม โอ้เป็นน้องชายเนาะ
อืม
โดย
อ๋อ <coughs> ก็บ่คิดอยากมีครอบมีครัวบ่น้องล่ะอันนี้ถามตรงๆเลยเด้
อืม
โดยก็อยากมีอยู่เนาะ
อ๋ออยากมีอยู่
อืม
โดย
เออเพิ่นก็อยากมี
แต่ยังบ่มีคนมักเนาะ
แม่น
อ่าผู้บ่าวนำบ้านนี่ก็มีนำหมู่อยู่บ่เนาะ
บ่ได้มี
บ่มีเนาะ
โดย
แบบว่าผู้บ่าวบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้กันนี่นะ แบบคนรู้จักกันคุ้นเคยกันแนวนี้
บ่ได้มีใด
เขาบ่ได้มาเล่นมาอ่า
มาลม
มาลมเนาะ
บ่
หรือว่า เขารู้ว่าตัวน้องนี่ทุกข์ยากบ่ลำบากแนวนี้บ่
จัก
ก็เลยบ่มีคน
โดยคือสิแม่นแนวนั้นแหละ
อืม
อยากได้ไปเป็นอ่าแม่ของลูกแนวนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเว้าแนวนั้นซะเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีหยังเด้แม่นบ่น้องล่ะ
นี่คนหนึ่งห้อยสองพันหกเลย
มีแต่เฮือนเนาะ
แม่น
มีแต่เฮือนแล้วก็กับดินอยู่ในอยู่
สองเรียนได้หาสิบพัน
โดย
บ่ได้มีไร่มีนา
อื ม
แต่ละมื้อเฮ็ดหยังน้อง อาชีพหลักๆ ไปหาเงินหาคำแบบใด
แม่น
อัน อันเฮ็ดเวียกเรือนหาเฮ็ดเวียกบ้าน อันอยู่ในเวียง
โอ
แต่ก็คัน้ว่าสมมุติว่าบ่ได้เฮ็ดก็มีแต่เป็นอ้ายเลี้ยง
อื
คันสมมุติว่าอยู่บ้านนี่เนาะ
ม
ยามเขาเจ้ากนมันก็ไปกนมัน
โดย
อืม
ยามทำนั่นดำไร่ดำนาก็ไปดำนาเขาเจ้า
โอ
โดย
้
แม่น
อืม ไปกลมันรับจ้าง
โดย
คนมันรับจ้างดำนา
แม่น
ประมาณนั้น
คือแสดงว่ายามเวียกยามงานนี่บ่ได้หยุดเนาะ
แม่น
แบบว่ามันเป็นสิสิว่ารายได้เราก็แม่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
คันบ่ไปบัดบ่มีรายได้เนาะบ่จักสิหาอิหยังหั้นนะ
โดย
แต่ว่าตัวน้องเองก็บ่ได้ปลูกมันเนาะมีแต่ไปรับจ้างเพิ่น
แม่น
อื
บ่มีดินบ่มีดอนปลูกบ่
ม
แม่น บ่มี
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจ้างแล้วก็ไป
โดย
คันอยู่เรือนน่ะแม่นไป คันบ่ได้อยู่เรือนก็ออกไปนอกก็มีแต่ไปหาเฮ็ดเวียกในเรือนเขา
โดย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 
เป็นแม่บ้าน
อืม
คันซั้นก็เป็นอ้ายเลี้ยง
อืมๆๆ
อ่า อันนี้เพิ่นชื่ออั่นน้องเดือนนะพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
แม่น
น้องเดือนหรือว่าสาวเดือนนี่แหละเนาะ
สาวเดือนสาวโสด
เป็นสาวโสดบ่เคยมีครอบครัว แต่ว่าสถานะหัวใจตอนนี้เรายังบ่รู้เด้อว่า มีคนในใจแล้วบ่มีอยู่บ่น้องหล้า
บ่มี
ยังโสดสนิท
บ่มีเนาะ
โดย
อืม
คิดอยากมีอยู่บ่เนาะ
โดยยังมีอยู่
น้องเดือนมีผู้ชายในสเปกอยู่บ่แบบว่าผู้บ่าวนี่นะที่ว่าถูกสเปกถูกสไตล์ของน้องนี่มักคนแบบใด
มักแบบใด สูงต่ำดำขาว
มักคนหล่อบ่น้องมักอยู่บ่
แบบใดก็ได้แบบว่าเขารับอันในตัวน้องหั้นนะ
อื
อืม
ม
มีอยู่แต่ว่าย้านย้านเขาบ่อันรับในอันในสิ่งที่น้องเป็นบ่ได้หั้นนะ
อื
อ๋อ
ม
เพราะว่าน้องก็บ่ได้เป็นคนมีเนาะ น้องเป็นคนบ่มี
โดย เป็นคนแบบว่า คนลำบากเนาะ
โดย
อืมคนบ่ทันได้มีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยคนลำบาก
อืม อายุได้ชะผู้บ่าวนี่มักบ่รุ่นเดียวกันบ่หรือว่ารุ่นอ้ายรุ่น
รุ่นอ้าย
อ๋อ มักแบบนั้น
ช่ำข้อยได้บ่
ได้บ่ส่ำนี้
โดย
ห้าหกสิบนี่ได้อยู่บ่
โดย เอาแบบว่าเอออายุส่ำนี้ค่ะ
อ๋อ
อั่นเขาดูแลน้องได้เนาะ ดูแลครอบครัวน้องได้
อื
อืม
ม
แล้วเพิ่นอยากได้น้องไปอยู่นำนี่เดะน้องสิไปได้บ่สมมุติว่าดูแลได้แต่ว่าอยากได้ทางน้องเดือนนี่เพิ่นไปอยู่นำไปเฮ็ดไปสร้างนำกันแนวนี้
สมมุติ
แต่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้น้องสิไปได้บ่
เที่ยวไปเที่ยวมาฝากเงินฝากคำให้ใช้เนาะพ่อแม่อยู่บ้านแบบนี้นะเจ้านะไป
โดย
โดย โดย ได้อยู่เนาะ เที่ยวไปเที่ยวมาก็บ่ได้อยู่นำเขาตลอดเนาะ
ได้เนาะ อืมแม่นๆ
เดือนสองเดือนอย่างนี้อะนะ
แม่น
หรือว่าปีหนึ่งมาทีหนึ่ง
อ่าน้องเดือนเนี่ยสิถามตรงๆเนาะที่ผ่านมานี่เคยแบบว่า เคย เคยมัก เคยฮักผู้ใดอยู่บ่น้องหล่ะตามประสาแบบว่าวัยรุ่นเราหั้นนะ
อืม
บ่มี
บ่เคยเนาะ
บ่ได้คิดแม่น เพราะว่า
อื ม
ความคิดแต่ละมื้อนี่ก็แบบมีแต่อยากหาเงิน
โอ้อยากหาเงิน
โดย
ยังบ่เคยมีแบบว่าผู้บ่าวในใจเลยบ่แต่ตั้งแต่น้อยแต่ใหญ่มานี่นะ
อืม
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
โดยแล้วมีคนมาบอกรักแล้วบ่มีอยู่บ่
บ่มี เดี๋ยวนี้แฮ่งบ่มีแล้วเนาะ
บ่มี อ๋อยังบ่มีผู้มาบอกรักอยู่
โดย
อื้อฮือคนก็แบบก็บ่ได้ขี้เหร่ขี้ร้ายเนาะยังบ่มีผู้มาบอกรักเป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็อันเราเราเราบ่ได้หาแบบนั้นมันก็บ่ได้มีเนาะอ้าย
บาดนี้ อื
แต่ละมื้อเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เราหาแต่แบบว่า
ม
หาเงินตั้งใจหาเงิน
อื
อ๋อ ตั้งใจหาเงินอย่างเดียว
ม
เราบ่ได้สนใจนำเรื่องแบบนั้น เรื่องความรักโดย
โดยโดย อ๋อเพิ่นบ่ได้สนใจตรงนั้นคันแม่นสนใจนี่ก็สิหลายโพดแหล้วเนาะน้องเนาะ <laughs> เออคือมื้อนี้ก็เปิดโอกาสให้เจ้าของเนาะว่าซั่นซะอืม
โดย
อื
เพื่อว่าสิได้เจอหรือว่าได้พ้อคนที่ว่า
ม จริง
พร้อมที่จะมาดูแลน้องหั้นนะอืม
แม่น คนที่จริงใจ
โดย
คนที่จริงใจจริงจังแล้วก็ดูแลน้อง
จริงจัง
ดูแลครอบครัวน้องแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
ดูแล support เนาะ
อืม คนที่สิมาดูแลเรานี่ ถ้าว่าเขา support ช่วยเหลือเราแล้วนี่ เขาอยากได้เราเป็นชู้เป็นแฟนได้น้องหล้าอันนี้ทางน้องสิรับได้บ่สิใช้เวลาคบกันโดนบ่แบบนี้หั้นนะ
แม่น คบกันนานบ่ประมาณนั้น
โดย
ประประมาณจักเดือนนี่สิคบอ่าใช้เวลาคบกับเขานี่เพื่อว่าสิตกลงปลงใจแล้วก็ให้เขามาอ่าขอมาแต่งแบบนี้หั้นนะ
ประมาณ แม่น ใช้เวลานาน
โดยก็คบกันไปก่อนลมกันไปก่อนเนาะเบิ่งก่อน
โดย
อืม
ประมาณจักเดือนน้องคิดว่า ในใจเนาะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ๋อ
โดย
ปีหนึ่งนี่คือสิเบิ่งกัน อันนี้นะเว้าพื้นภาษาบ้านๆเราเด้อพี่น้องเด้อคันว่าสิคบกันอ่าประมาณปีหนึ่งดูใจกันนี่ มันบ่ได้ดูแต่ใจแล้วมันก็สิได้ดูเบิดทุกอย่างหั้นแหละนะมันสิได้เห็นเบิด
อืม แม่น
แม่นบ่บ่าวจ้อย
แม่นแม่น
อ้าวก็ได้เห็นเบิดอะ
โอ้
อันนี้คือแบบ
หัวครับ
<laughs> อันนี้คือเราแบบว่ารู้กันละเอียดแล้ว
เออเออ
รู้จักจิตใจกันแล้ว
แม่น
อะนะอืมเจ้าเป็นคนแนวนี้ข้อยเป็นคนแบบนี้เออเจ้าบ่มักอันนี้ข้อยบ่มักอันนี้ อันนี้
โดยแม่น
เอ้ามันใช้เวลาเบิ่งกันดนเด้มันก็ต้อง
อืม
แม่น
ศึกษากันดนๆหั้นนะก็คือเขารู้ใจกันแล้ว
แม่น
โดย
อืมจั่งตกลงเนาะ
โดย
อ่
อื
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือน้องว่าหั้นแหละ บางคนบัดคันว่าเบิ่งกันปุ๊บปั๊บแล้วมาเอากันเลย มันอยู่นำกันบ่ดนนะ
แม่น
อ่ามันต้องเบิ่งใจกันไปดนๆหั้นนะ
อืม แม่นๆๆต้องให้เบิ่งใจ
โดยคบหากันไปด
แม่นเราบ่ได้รู้นิสัยใจคอกันแบบว่าอยู่นำกันแล้วมันไปกันบ่รอดเด้
นๆจั่งตกลงกัน
อื
แม่นๆบางทีบัด
ม
เห็นแล้วมักกันปุ๊บปั๊บมันมักไวมันก็น่ายไวเดะ
แม่น แม่น
เป็นแนวนี้ได้พี่น้องรักไวก็หน่ายไวนะ
แม่น
ประมาณนั้น
โดย
บ้านนี่สิเป็นคนลาวคนไทยก็ได้บ่น้องละหรือว่าคุยแต่บ่าวลาวเอาบ่
ไปก็ได้เบิด
อืม
ขอเพียงเขารับในอันในสิ่งที่น้องเป็น
โอ
โดยโดย
้แบบใดก็ได้
โดย
ผู้บ่าวลาวอยู่เมืองนอกเด้น้องหล่าสนใจอยู่บ่อยากได้อยู่บ่
โดย
อ๋ออ้ายมีได้คนหนึ่ง
มาจอยเห็นหมอดูงามมาจอย
อ้ายมีคนหนึ่งอยู่เมืองนอกนี่
โดย
ก็แนมว่าน้องนี่
เนาะ
อ่ารับเพิ่นได้เนาะ
แม่น
รับเพิ่นได้บ่ติว่าเพิ่นอายุหลายแน่นี่
โดย
คนนี้นี่ สามารถที่จะดูแล
ดูแลได้
support น้อง
โดย
กับครอบครัว ให้สุขสบายได้เลย
โดย
และเพิ่นเอาไปอยู่เมกานำอีกก็ได้
โดย
ไปบ่ล่ะ
เออ
สิไปบ่
ยังบ่รู้เนาะ
เพิ่นมาตบมาแต่งเพิ่นมาแล่นเรื่องพาน้องไปหาเงินหาคำอยู่เมกาก็ได้
แม่น
คันน้องบ่ติ
มาแน่ไปแน่แล้วเนาะ
โดยคันน้องบ่ติว่า เออเพิ่นแนวใด
อายุหลายแบบนั้นบ่
เพิ่นอายุหลายแนวนี่หั้นนะ
อื ม
เอากินกินน้ำยกใส่แก้ว น้องเดือนคอแห้งบ่อืม
เดี๋ยวขอแห้งมามาไปกินน้ำ
เทน้ำให้น้องแหน่
ค่อยอมเลย
พี่น้ำข่อยพี่
เราบ่ตีแล้ววะ
อืม ข้อมูลการติดต่อน้องมีหยังแหน่น้องเดือน
ทางเฟซหรือว่าเบอร์เบอร์แอป
โอ้เฟซกับ WhatsApp เนาะ
โดย
เป็นกับบอลแอฟ
โอ้ยวาสนาผู้ใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สิได้เป็นเจ้าของติ
สิได้เป็นเคยกก อืมสิได้เป็นเคยกกแล้วก็สิได้เป็นเจ้าของน้องเพิ่น
โดยขอบใจ
อืม
นี่คนมีน้ำใจ
ปาดเจ้าผู้บ่าวเทน้ำให้อีก
คนมีน้ำใจ
เออ
อันนี้บ่าวเมืองนอกมัน
บ่แล้วบ้านนอกบ่บ้านนอก
ผู้บ่าวบ้านนอก
บ่บ้านนอก
คิดว่าบ่าวเมืองนอก
เฮ็ดให้เฮ็ดนา
เจ้าบ่ได้ใส่หยังลงไปที่ในน้ำน่ะหรือว่าใส่แต่ใจ
ใส่แล้ว
เออใส่แล้ว
อืม
ใส่แก้วติ
เออ
อืมถ้ายังแล้วปัจจุบันบอกเนาะ
เดี๋ยวว่าใส่แก้ว
น้องเดือนก็สิกล้ากินอยู่ว่าน้ำบ่เทให้น่ะ
โดยกะ
กินมึงดูน่ะ
คันบ่ คันบ่กินน่ะก็โหแบบว่าเขาเรียกว่าปฏิเสธน้ำใจหั้นนะ
อืม
อ่านถึกแล้ว
อืม
กินถึกน้ำแล้วก็ไหลลงคอแล้วป่านนี้
บ่อืม ก็ลองพี่น้องเอ้ยเนาะก็ลองแบบว่า
คบกันลองเบิ่งเนาะคุยกันลองเบิ่ง
แม่นลองงานทักมาเว้ามาคุยกันก็สิได้แบบว่า
แม่น
ศึกษานิสัยใจคอกันทำความรู้จักกันหั้นนะ
แม่น
อืมว่าน้องเป็นคนจั่งใดและก็คนที่สิทักมาจิมาคุยน้องเป็นคนแบบใดหั้นนะ
แม่น
เพิ่นก็สิเรียนรู้กันไปเองดอก
โดย
เพิ่นก็สิคุยกันเองเนาะเราก็บ่ฮู้กันเนาะ
แต่ว่าล่าสุดนี่ทางน้องเพิ่นน่ะว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
เฮาละว่า อ่าอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของเราบัดก็คันสิไปล้างน้องไว้มันก็บ่แม่นหั้นนะแต่ว่า
แม่น
ถามว่าเราเห็นดีบ่เราบ่เห็นดีเฮาใดได้แบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่ในบ้านเราหั้นนะเงินเดือนมันบ่ดีเฮาใดหั้นนะแต่ว่าคันว่าคันว่าอยู่ไปก็บ่ได้มีรายได้หยังเนาะ
แม่น
แม่น
อืมบ่ได้มีรายได้หยังก็คันไปบัดพอพอพอได้จุนเจือพอได้ใช้จ่าย
พอได้ใช้จ่าย แม่นในครอบครัวจุนเจือน้องนุ่งพอ
โดย
ก็ลองไปเบิ่ง
แม่น
ถ้าเกิดว่าไผมีการมีงานที่ดีกว่าหั้นก็
แนะนำน้องเพิ่นเนาะ
อ่าอยากแนะนำน้องเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้คือกันอันนี้ก็ดี แต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเราบัดเงินเดือนเท่าใดประมาณ2ล้านห้าบ่เนาะ
แม่นสองล้านหาสามล้าน
ที่ว่ามา 2ล้านห้าแสนพี่น้องเอ้ยก็ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ4,000 5,000บาทเท่านั้น
สี่พัน
อืม4,000ปลายๆเนาะ
อืม
อันนี้กินอยู่นำเขาเบิดแล้ววะ
โดย
ครับอันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
อืม
แม่นกินอยู่นำเขา
กินอยู่นำเขา
โดย
เงินเดือน4,500ซะพี่น้องเอ้ยกินอยู่นำเขา
กินอยู่นอนนำบ่
กินอยู่นอนนำหั้นแหละแต่ว่านอนคนละบ่อน
แม่นแม่น
ก็แม่นแล้ว
อืมนอนคนละบ่อนเขามีบ่อนนอนให้นำ
แม่น
นั่นนะเออสิเป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยก็ได้เพิ่นว่าอ่าคันว่า
สาวโสดหน้าใหม่นะ
อ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วอยากมาเที่ยวหาอยากมายามก็โหไปพู้นแหละเวียงพู้นแหละพี่น้องเอ้ยของน้องเพิ่นสิไปเวียงแล้ว
อืม
ล่าสุดนี่ว่าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงแล้ว
โดย
ประมาณจักเดือนแล้วไป เที่ยวนี้
บ่รู้คือกัน
ยังให้คำตอบบ่ได้เนาะ
แม่นคันว่ามีเวียกมีงานอยู่เรือนก็มาอีก
อืม อ
คันว่าบ่ได้มี
ืม
เพราะว่าคันสิมาดำนาสิมาบัดบ่มีไร่มีนาเนาะ
หยัง แม่น
มันก็ส่ำนากินของน้องแหละนะก็ดี
แม่น
ถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็คือซื้อข้าวอะนะหาเงินซื้อข้าวส่งมาให้แม่อยู่เรือนนี่ซื้อข้าว
โดยแม่น
เรื่องน้องเนาะ
เลี้ยงน้องอีก
อืม
แม่น
บัดค่ายืดค่ายาแม่อีกเพราะว่าหั้นนะ
ค่านั่นค่านี่หลายอย่าง อยู่ในบ้านการเมือง
น้องเดือนเกิดวันหยังน้องเดือน
ต้องเสีย
เกิดวันพฤหัส
อื
อืมวันพฤหัส
ม
โดย
อืมเป็นผู้สาวเกิดวันพฤหัสพี่น้องเอ้ยเอ่อน้องเดือนเคยเรียนหนังสืออยู่บ่จบห้องใดน้องล่ะ
ฮอดห้อง ม.สาม
อืมจบมสามเนาะ
จบมสาม
ก็แสดงว่าก็มีความรู้อยู่บ่ถึงขั้นว่าปึกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ดี
แม่น
มีความรู้อยู่
มีของหูติดโตอยู่พี่น้อง
คือสิบ่โดนหลอกง่ายดอกง่ายๆซะไผก็คือสิบ่มาหลอกมาตั๋วน้องได้ง่ายหั้นนะ
อืม
โดย
มีแต่หลอกเขาโลดเนาะ เว้าไป
เคยหลอกเคยตั๋วเขาอยู่บ่น้องเดือน
บ่เคย
ยังบ่เคยลมผู้บ่าวซ้ำ
แม่น
อ๋อ
บ่เคยล้มผู้บ่าวเดะพี่น้องเอ้ยน้องบ่เคยล้มผู้บ่าวเนาะ
ผู้บ่าวก็ยังบ่เคยลมคันสิได้ลมก็ครั้งแรกนี่แหละเนาะ
ความฮัก แม่น
แม่น
อืม
ความฮักความมักก็จักเป็นแนวใดจักน้องรู้อยู่บ่น้องเดือนรู้อยู่บ่เคยฮักไผอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยหั้นเด้มีแต่ฮัก
โดย
อืม
อ่าพี่ฮักน้องเนาะฮักแม่ฮักครอบครัวนี่เนาะ
โดยโดย
อืม
อืมยังบ่เคยฮักไผเลาว่ะสิได้มีก็บาดนี้แหละก็บ่ได้มักคนง่ายติสมมุติมีคนมาบอกว่าเอ้ยสาวเดือนเอ้ยข้อยฮักเจ้าเด้อจั่งซั้นจั่งซี้เชื่ออยู่บ่
สิได้
บ่เชื่อแหล้วเนาะ
เนาะ
บ่เชื่อ
อยู่ซื่อๆก็มาบอกเนาะ
อื
เอ้า
ม
ก็เขาเห็นเขาก็มักแหละเนาะเขาก็แบบว่าเว้าออกความในใจออกให้ฟังหั้นนะ
โดย
ก็มักเจ้าแนวนี้แต่ว่าเจ้าบ่มักแล้วก็เรื่องของเจ้านี่นะก็เป็นสิทธิ์ของเจ้า แต่ข้อยได้บอกความในใจเข้าไปเลยเด้ซะว่าข้อยมักเจ้า อ่าเจ้าสิมักข้อยตอบก็หรือบ่มักก็เรื่องของเจ้าแนวนี้นะ
อืม
โดย
แม่นบ่ล่ะ
โดย ก็เบิ่งกันไปเนาะ
อืม
ลงไปก่อน
เบิ่งกันไป แต่ว่าน้องเพิ่นบ่มีผู้ชายในสเปกเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า ขอเป็นคนที่ว่า
ดูแลครอบครัวเพิ่น
ดูแลครอบครัวได้ว่าซั่น
แล้วก็จริงใจจริงจังเนาะ
แม่น
บ่ตั๋วบ่ต้ม
บางทีอั่นคนที่เรารักเขาเฮ็ดเพื่อเราบ่ได้เดะ เราชวนเนาะเขาไปหั้นไปนี่ หาเงิน บัดเขาเฮ็ดให้เราบ่ได้เดะ
อืม
อืม
เตี้ยต่ำนำต่อก็สิมักติน้องล่ะบ่
โดย
อืม
เตี้ยก็มักบัดนี้ต่ำก็มัก
มันถึกแค่นี้นะถึงว่าจ่อยนี่
สูงยาวเข่าดีก็มักติน้อง
โดย แบบใดก็ได้
คันว่า อ่าบ่แม่นบุลลีเด้อเนาะ
มันบ่เกี่ยวกัน
อา แนวใดก็ได้นะว่าก็เพียงแต่ว่า
โดย
อืมก็เพียงแต่จริงใจและก็จริงจัง
ดูแลน้องได้
อืม
อืมสิเอา
ให้กันและกันเว้าถือกันคุยถือกัน
แบบ เอาเฮ็ดไปนำกันหาไปนำกันสร้างไปนำกันนี่บ่เอาติน้องล่ะ
แบบนั้นก็ได้
แบบนั้นก็ได้เนาะ
โดย
ก็เพียงแต่ว่าเข้าใจกันเนาะ
โดย
เข้าใจกันดูแลกันได้ ก็พอใจกันมาก็ได้
ก็บ่รู้ว่าน้องเพิ่นสิมักคนแบบใดผู้ชายแบบใดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็นี่ต้องลองทักมาจิมาคุยเบิ่งหั้นแหละ
ต้อง แม่นต้องลองคุยกันก่อนอย่างสิรู้จัก
เพราะเราก็บ่รู้เนาะบ่รู้ใจของน้องคือกันว่ามักผู้ชายแบบใดน้องก็บ่ได้เว้าเด้ว่า มักคนแบบนั้นแบบนี้เด้อมักคนหล่อบ่หรือว่ามักคนรวยบ่แบบนี้นะน้องเพิ่นก็บ่ได้ว่า ก็เพียงแต่ว่าคนที่จะจริงใจแล้วก็สิดูแลน้องกับครอบครัวได้แบบซั้นแบบนี้เพิ่นมัก
จริงใจ อืม
อะก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
แม่น
โดย
อ่าถ้าว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็
สนใจ
<coughs> สนใจอยากเว้าอยากลมกับน้อง
ก็ติดต่อมาเนาะ ติดต่อมา
<coughs> ติดต่อมา
แม่นติดต่อมาพูดมาคุยกับน้องเพิ่นได้คือกัน
แม่นมีแต่เฟซกับแอป
แม่น
เฟซก็จักสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้มีแต่ทักมาทาง LINE เราเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฟซเรามันเล่นบ่ได้
ทักมาทางไลน์ มาก็ได้พี่น้องก็อยากสิรู้จัก อยากได้สาวโสด สาวโสดหน้าใหม่แล้วยังบ่เคยลมฮอดผู้บ่าวเราอะ
แม่น
คันสิได้ลมกับครั้งแรกนี่นะคันสิมีผู้บ่าวทักมาหา
อืมบ่รู้ว่าคือว่ามีเฟซกันอยู่บ่คือว่าเป็นหมู่กันในเฟซกับอ้ายอยู่บ่
บ่
แสดงว่าเปลี่ยนเฟซใหม่แล้วซั้น
เราบ่ได้เป็นหมู่กับเจ้าเจ้าคนบ่หล่อ
เพราะว่า สงสัยอยู่บ่เพราะว่าข้อยเคยทักหาน้องเพิ่นอยู่หั้นนะ
เอาแล้ว
ทักหาน้องนงบ่จัก
ช่วง บ่แบบเอ้าน้องนงนี่ทักอยู่น้องนงก็ทักอยู่อืมอะมีหยังเพิ่มเติมบ่บ่าวใจ
บ่มีแหล้วแต่สิ
บ่มีก็สิได้จบคลิปได้สิได้รบกวนน้องเพิ่นส่ำนี้เนาะ
แม่น ก็สิได้รบกวน
โดยสุดท้ายก็มีหยังอีก
ถ้า บ่ถ้าเทื่อหน้าเทื่อในเพิ่นยังกลับมาบ้านก็สิมาอัปเดตเพิ่นไหม
แม่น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 อันนี้ว่าพื้นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับหนุ่มๆเนาะที่ว่า
นะ
อยู่แถวเวียงนะ FC เฮาเนาะถ้าว่าเพิ่นอยู่แถวเวียงก็มีคือกัน FC น่ะก็ดี
แม่นมีหลายอยู่
อืมถ้าว่าอ่าอยากไปเล่นไปหัวทางน้องเพิ่นก็ทักไปจีบไปคุยเอาเนาะแต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกน้องเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสอะนะ
อืม
<coughs> ฮู้แต่ว่าสิไปเวียง
โดย
บ่รู้ว่าอยู่บ่อนใด
แต่ยังบ่ทันรู้สถานที่
แม่น
เนาะก็ทักไปจีบไปคุยไปถามเอาเนาะ
โดย
กันแล้วแต่เนาะ
โดยเอาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายก็ขอให้น้องเพิ่น
กดติดตาม แม่น
เอ่อสมหวังสมหวังนั่นแหละเนาะได้เพาะได้เจอแต่คนที่ดีและก็จริงจังจริงใจบ่ได้เจอคนของใจเอาไว้เด้อน้องเด้อ
คน
โดย
เนาะ
ที่ดูแลน้องได้เนาะทั้งครอบครัวนั่นแหละพี่น้อง
แม่น นี่น้องหล่านี่มึงดูนี่น้องก็ยังน้อยๆนี่นะเนี่ยสิว่าลูกน้องบ่แม่นได้เป็นน้องชาย
แม่นน้องชาย
เนาะ อืมโสดทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นนะได้พายทิพข้าวมาแล้วแม่เพิ่นก็ดี
เอาสิไปช่วยเขา สิตำหมักแตง
อืมโดยๆโอ้โดยๆเอา
สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดี
โดยๆสบายดีเลยเนาะ
โดย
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 เพิ่นไปตำหมักแตง
เมื่อพระเจ้า